อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม
กับข้าวเด่นเย็นนี้
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ เข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพบกับจักรบุ๋มเชิญยิ้มนะครับในรายการกับข้าวเย็นนี้เอ้ามาเดินที่ตลาดอำเภอโพธารามครับเป็นตลาดเช้าด้วย ว่าแต่ว่ามาเดินตลาดมาทำอะไร <laughs> มาดูสาวได้มั้งไม่ใช่มาหาซื้อวัตถุดิบหาซื้อวัตถุดิบไปทำอาหารอร่อยอร่อยเอ๊ะมันจะเป็นเมนูอะไรกันนะเดินตามผมมาสิครับและจะรู้ว่าเป็นเมนูอะไรไปกันเลย <laughs> โพธาราม
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี เซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์ The Icon Group
อลังการงานไก่ โอ้โหอันนี้อะไรอก สันในเหรอ อันนี้ปีกอันนี้น่องอันนู้นตูด เดี๋ยวจัดเอ็นข้อไก่ไปทำเมนูเด็ดๆกันดีกว่าโอเคไหมคุณผู้ชม เอ็นข้อไก่ สวยๆเลย เรียบ
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้ ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้
เมื่อเช้าไปเดินดูหาเอ็นไก่มาครับผมเอ็นข้อไก่เอ็นข้อไก่ปกติจะทอดแต่วันนี้ไม่ได้เอาเอ็นข้อไก่มาทอดจะเอาเอ็นข้อไก่มาทำอะไรต้องถามกับแม่ครัวท่านนี้ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ชื่อเอ๋ค่ะ เป็นแม่ครัวร้านอาหารมุมโปรดนะคะ
อ่าอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่สวนผึ้งค่ะ
สวนผึ้งจังหวัด
จังหวัดราชบุรีค่ะ
หาง่ายไหมร้านนี้
ง่ายมาก เอ่อ ถ้ามาจากกรุงเทพนะคะ
อืม
ก็ เอ่อ อยู่เลยอำเภอสวนผึ้งมาสองร้อยเมตรค่ะเลยไฟแดงมานิดเดียวนะคะ
ครับผม อืม
อยู่ซ้ายมือค่ะ
อ่า ปกติไม่ค่อยมีใครเอาเอ็นข้อไก่
ค่ะ
มา ผัดคั่วกลิ้งหรือมาเป็นเมนูผัดอะไรเผ็ดๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดเมนูนี้ได้ไงครับผม
ส่วนมากไปที่อื่นก็จะมีเป็นหมู
หมูไก่เนื้อ
ไก่ ใช่ค่ะเนื้อไก่
อ่ากระดูกอ่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ประมาณนี้ เราก็เลยอยากจะแหวก
อยาก ใช่
ฉีกแนวไป
ใช่ค่ะ
เป็นเอ็นข้อไก่เลย
ใช่ค่ะ
อยากได้ texture ความกรุบกรับ
ใช่
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
เครื่องปรุงเหรอคะ ก็จะมีพริกแกงนะคะ
พริกแกงนี้ส่วนผสมอะไรบ้างครับ
มีข่าตะไคร้นะคะมีผิวมะกรูด
ครับผม อืม
มีกระเทียม พริกแห้ง
อืมโขลก
ค่ะ
โขลกนะอันนี้ทำเอง
ใช่ค่ะ ทำเองค่ะ
ไม่ได้ซื้อตลาด
ไม่ได้ซื้อตลาด
ทำวันต่อวัน
ใช่ค่ะ
รสชาติจัดจ้าน
เหมือนเดิม
มีความเป็นใต้ๆหน่อยไหม
ก็นิดหนึ่ง เพราะเราผสมขมิ้นกับพริกไทยลง
คั่วกลิ้งไง อ่าเห็นไหมเห็นไหมทางใต้ก็จะต้องมีขมงขมิ้นมีกระปงกะปิอะไรหน่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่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 หลังจากนั้นครับนอกจากตัวพริกแกงแล้วมีอะไรครับผม
ก็จะมี เอ่อ กระชายสับนะคะ
กระชายสับนะตัว
ใช่ค่ะ
นี้
ตัวนี้ค่ะ แล้วก็เม็ดพริกไทยอ่อน
อ่า เม็ดพริกไทยอ่อน
ใช่ค่ะ
ใบมะกรูด
แล้วก็จะมีใบมะกรูด ตะไคร้ซอย
ตะไคร้
แล้วก็
พริกชี้ฟ้า
ชี้ฟ้า
แล้วนี่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาล แล้วก็น้ำปลาค่ะ
น้ำตาล น้ำปลาแล้วตัวนี้น้ำมันโอเคครับผมเดี๋ยวผมเป็นลูกมือให้
น้ำมันค่ะ ได้ค่ะ
เริ่มจากอะไรก่อนครับ
ได้ค่ะ เปิดแก๊สก่อนนะคะ
นี่เปิดแก๊สนะครับผมนะฮะอันนี้เราต้องใช้แก๊สนะครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพงแพง
นี่ <chuckles>
นะครับผมแต่ว่าเราก็ใช้น้ำมันแหละ
ไฟ ไฟกลางก่อนนะคะ
ไฟกลางนะครับผมนะอ่าเอากระทะวางปั๊บใส่แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะ
เอาพริกแกงไปคั่วให้หอมเพราะในพริกแกงเนี่ยเขาจะมีความเป็นอโรมาของตัว หอมระเหยที่มันมาจากตะไคร้ นะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกนะ
มีตะไคร้ มีข่า มีผิวมะกรูด
เนี่ยนะครับต้องคั่วให้อโรมาที่อยู่ในตัวสมุนไพรพวกนี้ออกมานะครับ
ใช่ค่ะ กระเทียมค่ะ
อ่าเขาถึงเป็นที่มาของคำว่าคั่วกลิ้งไงพอคั่วเสร็จหัวถีบกลิ้งกลิ้งลุกขึ้นมาคั่วต่อใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่คั่วให้หอมนะใช้ไฟกลาง
ใช้ไฟกลาง ใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ
อ่า สังเกตว่าแทบจะไม่ได้ใส่น้ำมันเลย
ไม่ใส่ค่ะ ยังไม่ใส่
ยังไม่ใส่นะแต่ใส่
ค่ะ จริง ๆ คั่วกลิ้ง จริง ๆ แล้วไม่ต้องใส่น้ำมัน
ไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ต้องใช้ก็ได้
ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแต่บางคนเนี่ยเขาติดน้ำมันไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาตัวพริกแกงไปคั่วกับน้ำมันก็ได้
ใช่
อ่า
น้ำมันเราจะใส่ทีหลังเพื่อให้สีมันสวย
อ๋ออันนี้นี่นี่เทคนิคของแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมอ่าเร่งไฟไหมจ๊ะ
อาเร่งไฟเลยค่ะ
เร่งไฟ นะครับใช้ไฟแรงขึ้นกว่าเมื่อกี้หน่อยนะครับผม
แรงค่ะ
เพื่อให้ตัวพริกแกงเนี่ยซึมเข้าไปในตัวเอ็นข้อ
เอ็นข้อไก่ค่ะ
เอ็นข้อนี่มาสดๆหรือว่าต้องเอาไปต้มก่อนครับ
เอ่อ มาสด ๆ ค่ะแล้วเราก็มาต้มเอา
มาสดๆนะ เลือกยังไงครับมีวิธีเลือกไหม
เลือกสีสด ๆ ค่ะ
อืมเป็นไก่สดๆอืม
ใช่ เลือกสี ต้องดูที่สีด้วยนะคะ
สีนะ
ถ้าซีด ๆ ก็ไม่ ได้
แสดงว่าเป็นไก่แช่แข็งแล้ว ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมมันมันจะมีไก่ที่แบบว่าผ่านน้ำแข็งมาสีมันก็จะอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไก่ที่มันเชือดสดๆมาสีก็จะ
ใช่ ๆๆใช่
จะอีกแบบหนึ่งเนื้อสีเนื้อของหนังไก่เนื้อไก่มันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับอ๋อ นี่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 เป็นเทคนิคของทางร้านนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ของสดทุกวัน
ค่ะ
ไปตลาดเองไหม
เอ่อ ส่วนมากก็สั่งเขาบ้าง
ก็ไปเอง สั่งบ้าง
ค่ะ
อ๋อมีเจ้าประจำ
แล้วก็ แล้วก็แถวนี้ก็จะมี มี มีมีให้ใช่ค่ะ
ชาวบ้าน ที่เอาวัตถุดิบมาให้
มีตลาดเล็ก ๆ เราก็ไปซื้อแถว ๆ นี้ได้
อ๋อโอ้ยเริ่มหอมแล้วนะ นะครับเริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว
แล้วก็จะใส่เม็ดพริกไทยลงไปนะคะ
นะครับอืม แม่ เมนูแบบนี้นะครับข้าวสวยร้อนๆสักจานหนึ่งนะ พริกน้ำปลานะครับสักถ้วย ไข่เจียวฟูๆสักจานแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ
ทีเด็ด นะครับ
จนพริกแกงหอมแล้วก็แห้งนะคะ
อืมเดี๋ยวให้มันแห้งกว่านี้เนาะ
ใช่ค่ะ แห้ง
ผัดไปเรื่อยๆนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะทยอยเติมเครื่องปรุงนะคะ
อ๋อเติมเลยเหรอปรุงเลยเหรอ
ปรุงเลยค่ะ
ปรุงด้วย
มันจะได้เข้าเนื้อนะคะ
โอ้โหนี่ไงจะได้เข้าเนื้อนะคะ ปรุงด้วยน้ำปลา
ค่ะ น้ำปลา
นะครับ คั่วกลิ้งก็คือการคลุกคั่วนะครับคั่วไปเรื่อยๆให้ตัวพริกแกงเนี่ย มันซึมเข้าไปในเนื้อ มันซึมเข้าไปในตัวเนื้อสัตว์
น้ำตาลใส่แค่ปลายช้อนนะคะ
ใส่นิดเดียวนะ
ใช่
ถ้าใส่เยอะจะเป็นบัวลอยเลยทีนี้หวานเลยทีนี้
<chuckles>
บ้าบอทำแกงเผ็ดแล้วมาหวานเจี๊ยบจะเป็นบัวลอยเลยไม่ได้นะครับคุณผู้ชมขา สีสันสวยงามเนาะ
ค่ะ
สีเหลืองนี่มันมาจากขมิ้นแน่ๆ
ใช่ค่ะ
นะครับโอ้เป็นพริกแกงแบบออกโทนแบบใต้ๆหน่อยๆนะ
ค่ะ
อืมนี่หอมแล้วนะ
แห้ง
แห้งหน่อยได้ครับ มาช่วยของเราผม นะครับผม อืม
เพราะถ้าพริกแกงไม่สุก มันจะมันจะ
ขม
มันได้กลิ่นพริกแกง
อืมมันจะขื่น
มันจะไม่ ใช่ค่ะใช่
อ่ามันจะมัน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 จะมีเหม็นเขียวหน่อยๆ
ใช่ค่ะ
ต้องทำให้มันสุกเลยนะ
ค่ะ
คั่วไปก่อนคั่วไปไม่รีบไม่รีบไม่รีบนะครับเพราะว่าเจ้าของรายการผมก็ซื้อเวลาไว้สองชั่วโมง สำหรับรายการอาหาร นะเพราะฉะนั้นเราไม่รีบ แล้วก็พยายามอย่าให้ตัวพริกแกงเนี่ยมันไหม้ติดกระทะนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ปกติถ้าผมทำเอง
ต้องต้องคั่วตลอดเลย
ปกติถ้าผมทำเองผมจะหยอดน้ำไปหน่อยนะ จำเป็นไหม
ไม่ค่ะ ถ้า ถ้าพริกแกงที่ซื้อมามันจะเป็นแห้ง ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยของเรามันมีน้ำอยู่ก็ไม่ต้องใส่แล้วค่ะ
อ๋อน้ำตัวนี้มันเกิดมาจากอะไรอ่ะ
เรา เราปั่นเอาค่ะ
อ๋อใช้ปั่นเอามันจะได้ตัวน้ำมาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ถ้าตำคงไม่ไหวค่ะกล้ามขึ้นแน่
โอ้โหตำ อ่าออกกำลังไงถือว่าออกกำลังไปในตัว นะครับผมโอ้โหหอมแล้วนะเริ่มหอมแล้วนะ มีผักแหนมไหมครับเนี่ย
ก็มีค่ะ
ผักแหนมมีอะไรบ้างเอ่ย
ผักแหนมก็จะมีผักกูด มีแตงกวา
อ่า
มีมะเขือเปราะถั่วฝักยาวแล้วก็ Radish ค่ะ
อืมอือหือ อะไรนะ
Radish
เรดิตคือ
เอ่อ หัวไชเท้าเล็ก
หัวไชเท้าน้อย
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นตัวเล็กๆหัวกลมๆนะเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่แกงเริ่มหอมยังเริ่มได้แล้วบอกผมด้วยนะ
เริ่มแล้วค่ะ นี่ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ
ใส่ไปก่อนนะอ๋อต้องใส่เหรอ
ใส่ค่ะแล้วโรยทีหลัง
เราทำลายเราทำลายความสุขจากโต๊ะข้างๆหรือเปล่า <laughs> ขอโทษทีนะครับผมนะฮะ
โอเคเริ่มได้แล้วค่ะ
เริ่มได้แล้วนะ
เราจะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ
ใส่น้ำมันลงไปเพิ่ม
เพื่อให้สีมันสวยขึ้น
ให้มันเงา
ใช่ค่ะ
อ่าเพิ่มความเงาให้กับตัวอาหารนะครับผมนะ อ่าตัวอาหารจะได้มีความเงามากขึ้นแล้วแต่ว่ามันไม่เยิ้ม
ใช่ค่ะ
มันไม่เยิ้มเนาะอ๋อ กระทะนี่ดีนะสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะกระทงกระทะอะไรพวกนี้นะต้องมาแล้ว นะครับผม
เราก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งนะคะที่เหลือเราไว้โรย
ใบมะกรูด
โอเคค่ะได้แล้วค่ะ เราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ
อ่าได้แล้ว อือหือเราต้องรีบเสร็จครับเพราะว่าโต๊ะข้างๆนี่เขาจามเจอมาเลยแล้วนะครับผมนะเกรงใจจริงๆเลยเชียว อ่าโอ้โหเป็นไงผมทำอาหารแล้วแบบ <coughs> ดูธรรมะทแมงไหม อืมโอเค แม่แม่ครัวผมนี่ตาไว นะครับอ่านี่คือ วันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับกับรายการยกโขยงกับข้าวเย็นนี้ครับจักรบุ๋มเชิญยิ้มโอ้โห พามาทานแต่ของอร่อยพามาทำแต่ของอร่อยแต่คราวหน้าครับผมจะพาไปทำและไปทานของอร่อยที่ไหนต้องติดตามครับในรายการยกโขยงกับข้าวเย็นนี้วันนี้เราสองคนต้อง
ลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนนะครับผมโชคดีครับสวัสดีครับผมเจอกันใหม่นะจ๊ะ
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้